ยี่สิบสี่ตุลา เป็นวันที่พระแม่พันปีหลวงเสด็จสู่สวรรคาลัย เมื่อเดือนตุลานี่เป็นเดือน ที่บอกว่า พวกเราชาวไทย ต้องหลั่งน้ำตาให้ สถาบันราชามหากษัตริย์นะ ปีนั้นเรา ลง <coughs> ไปกรุงเทพ อืมพาลูกศิษย์ลูกหาไปกราบ พระศพของพระองค์ในหลวงรอเก้า ในปีนั้น เราไปนั่งเราเราไม่เข้าไปนะ เราไม่ได้เข้าไป เราอยู่ข้างนอกได้ให้ลูกเข้าไป ก็หลายพันรถนะไปแล้วนะ ในปี ที่พระองค์ในหลวงรอเก้าเสด็จสู่สวรรคาลัย ปีนั้น ที่เรา เห็นความ อะไรล่ะ ความเสียใจของชาวไทย ชนิดที่บอกว่า ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วมันก็ในโลกหรือในประเทศนี่มันซบเซาไปหมด เทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลก็พลอย เสียใจไปด้วย ทั้งนั้นแหละ แม้แต่ เทวดาที่อยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เทวดาที่อยู่ใน ศาลหลักเมืองกรุงเทพเนี่ย มันก็เป็นเงียบสงบเลยนะ เพราะกาลเวลาของพวกเทวดานั้นเป็นกาลเวลาที่ ถ้าจะพูดถึงตามบ้านบ้านเรานี่ก็บอกว่าเอ้าเออถ้าเป็นพูดถึงตามตำราก็ว่าห้าสิบปี เราเท่ากับ วันหนึ่งก็คือหนึ่งเขาไง ดูความเสียใจของเขาเนี่ย จนเกิดวิกฤตเมื่อหลัง พระองค์ในหลวงรอเก้าเสด็จสู่สวรรคาลัย แต่ก็กลับมีเหตุอีกในปีนี้ อีกปีหนึ่ง ก็ไม่ทราบว่า เทวดาในหมู่โลกธาตุแสนโกจักรวาล และที่อยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม รวมไปถึงที่อยู่ที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพจะเป็นยังไง ก็คงจะเศร้าโศกเสียใจ ไม่แพ้ ในสมัยที่พระองค์ในหลวงรอเก้าเสด็จสู่สวรรคาลัยเช่นเดียวกัน แต่พระองค์ในหลวงรอเก้านี้จะสร้างบารมีเป็นพระโพธิญาณ จึงเสด็จสู่ ดุสิตคาลัย อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่คือข้อความภาคภูมิใจของพวกเราปวงชนชาวไทย แต่พระแม่พันปีหลวง นี่เราไม่ทราบเลยนะว่าพระองค์ ทรงพระประชวร เรามาทราบเมื่อเช้านี้แค่นั้นเอง หรือว่าไม่มีข่าวไม่มีข่าวอะไรใน อันนี้ออกมามากมายนะเพราะว่าข่าวเรื่องชายแดนหนักตั้งแต่กันกว่า คือเราไม่ค่อยได้ดูข่าว มีแต่ได้ยินได้ฟังลูกพูดให้ฟัง ก็ถาม ในเมื่อที่ลูกขับรถมาส่งช่วงเช้าก็แค่นั้นนะ แต่ข้อส่วนมากก็จะเป็นข่าว ที่ลูกพูดให้ฟังก็เป็นข่าวทางด้านชายแดนประเทศเขมร ที่มีต่อการยืดเยื้อมาเป็นเวลานาน นี่เราจึงได้เข้าไปช่วยไปอะไรในสมัยนั้นนั่นแหละ แต่ข่าวของพระแม่พันปีหลวง ทรงพระประชวรนี่เราไม่ทราบเลยนะ ที่เราไม่ทราบ ช่วงเช้าเมื่อเช้านี้ว่า พระองค์พระแม่พันปีหลวงเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว ทรงสวรรคตแล้วนะเราเพิ่งทราบนะ ถ้าว่าความสูญเสีย อันยิ่งใหญ่ ของประเทศไทย ก็ถูกร่มโพล่มไทร ได้จากพวกเราไป อืมทั้งสองพระองค์เปรียบเสมือนร่มโพล่มไทรของปวงชนชาวไทยที่มีการระยะเวลาที่ยาวนานที่สุด ทั้งสองพระองค์ ทั้งพระองค์ในหลวงรอเก้าและพระองค์ราชินีพระแม่พันปีหลวง ดังนั้นร่มโพจากไปก่อนเมื่อสิบสามตุลา ตอนนี้ร่มไทร ก็ โค่นไปแล้วเมื่อยี่สิบสี่ตุลา เหมือนกับ วัน ให้เหมือนกับเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับพวกเราปวงชนชาวไทยยิ่งนัก เพราะว่า วันนี้เป็นวันที่ปวงชนชาวไทยเสียใจมากที่สุด ต้องหลั่งน้ำตาให้ครับ พระราชินีพระแม่พันปีหลวง ที่พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมา ไม่ว่าพระเถรเนนชีอุบาสิกาต้องเคารพพระองค์ มีคำหนึ่งที่หลวงปู่ซึ้ง ใจแล้วก็จำไม่เคยลืม ในสมัยที่ พระแม่พันปีหลวงยังเป็นองค์ราชินีอยู่ ยังมีสติกำลังปัญญา อยากจะให้พระพุทธศาสนาเป็นพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ คือต้องการให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ เพราะมีคนที่นับถือมากที่สุดจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผลสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะทำให้ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติได้ องค์ราชินีพระแม่พันปีหลวง ได้ตรัสในวันนั้นว่า แม้พระพุทธศาสนาไม่สามารถเป็นศาสนาประจำชาติได้ แต่พระพุทธศาสนา จะเป็นศาสนาประจำใจของข้าพเจ้าตลอดไป คำเดียวเท่านั้น ที่ทำให้ ชาวพุทธเรานั้นลืมตาอ้าปากได้ ผมก็ไม่เคยลืมที่พระองค์ตรัส คำนี้ ในสมัยนั้นพวกเราเพียรพยายามที่จะให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แต่ศาสนาอื่นเขาก็ไม่ยอม พยายามที่จะทำลายพระพุทธศาสนาทุก อย่างที่พอที่จะทำได้ กั้นทุกสิ่งทุกอย่างพอที่จะกั้นได้ เมื่อไม่สามารถที่จะเป็นศาสนาประจำชาติได้ พระองค์ราชนีแม่พันปีหลวงตรัสแบบนั้น พวกเรามีความรู้สึกยังไงชาวพุทธ ทั่วประเทศ ประเทศไทยเรานี่ ถ้าจะบอกว่า มีร่มโพล่มไทรที่สง่างามมาหลายปี จนพระองค์ในหลวงรอเก้าเสด็จสู่สวรรคาลัย ชาวไทยทั้งหมดเจ็ดสิบล้านคน เหมือนกับใจนี้แตกสลาย จะไม่ได้เจอกราบจะไม่ได้ไหว้ จะไม่ได้เห็น ราชาพระมหากษัตริย์ที่เลิศที่ประเสริฐเหมือนกับพระองค์ในหลวงรอเก้าอีกแล้ว เสียงร้องไห้คร่ำครวญในสมัยนั้น ถ้าจะบอกว่า เปรียบเสมือนโลกธาตุนี้กระเทือนเลื่อนลั่นไปหมด ไม่ว่ามนุษย์ ไม่ว่าเทวดา ไม่ว่าวิญญาณ ต่างก็เศร้าโศกเสียใจเสมอกันไป มันก็ดับไปหมดความรู้สึก เทวดาต้องหลับไหล ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ จึงเกิดเหตุหลัง ที่พระองค์ในหลวงรอเก้า เสด็จสู่สวรรคาลัยบ้านเมืองเกิดรัชจำรัสายดังที่พวกเราทราบกัน จนพระองค์ในหลวงรอสิบได้ขึ้นครองราชย์คอยปรับสภาพขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน แต่แล้วร่มไทร ของปวงชนชาวไทยก็ล่วงไปอีก เมื่อวันที่ผ่านมา พระองค์ราชนีแม่พันปีหลวง ได้เสด็จสู่สวรรคาลัย จึงสร้างความเศร้าโศกเสียใจ ให้กับปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า มันก็ดวงใจที่แตกสลาย อันตรธานสิ้นไป กลับมาไม่ได้อีกแล้ว เราจักไม่เห็น พระองค์ราชินีที่เลิศที่ประเสริฐ แม่พันปีหลวงอีกแล้ว ต่างคร่ำครวญร้องไห้ พิรีพิไรลำพัน ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ แม้หลวงปู่ทราบภายหลัง ก็เกิดปลงธรรมสังเวชสลดหดหู่ พระองค์เคยสู้ เพื่อปกป้องประเทศชาติไทยคู่กับพระองค์ในหลวงรอเก้า และเป็นพระแม่พันปีหลวง ที่พระองค์ในหลวงรอจิบ และ ข้าทาสบริพารเคารพ เทิดทูนที่สุด วันนี้เป็นวันที่กระเทือนใจที่สุด ที่ได้ทราบข่าวว่า พระราชนีพระแม่พันปีหลวงได้เสด็จสู่สวรรคาลัย สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับปวงชนชาวไทยทั่วประเทศ เราจะไม่ได้กราบไม่ได้ไหว้ ไม่ได้สรรเสริญท่านอีกแล้ว เพียรพยายาม วาระสุดท้าย ที่จะกระทำได้ ถือศีลแปด หรือถือศีลห้าให้บริสุทธิ์ เพื่ออุทิศ บุญส่วนกุศล ที่พอที่จะทำได้ แผ่เมตตาครอบโลกครอบจักรวาลไว้ เพื่อให้ถึง พระองค์พระราชนีพระแม่พันปีหลวง ที่เสด็จสู่สวรรคาลัย อำนาจศีล ยิ่งใหญ่กว่าอำนาจทาน ศีลห้าก็ให้บริสุทธิ์ เพื่อแผ่ มหาบุญมหากุศลครอบไป พระองค์เสด็จอยู่สวรรคาลัยชั้นไหน ก็พึงได้รับ มหาบุญมหากุศล ความผูกพัน หรือความรักความเทิดทูนจากพระสงฆ์นิกรของพระองค์ ที่อยู่ในโลกมนุษย์ สุดที่จะเศร้าโศกเสียใจ แต่มหาบุญมหากุศล จะต้องเพิ่มพูนพอกพูน ทุกวี่ทุกวัน เป็นพละกำลังใหญ่ เพื่อเพไปสารครอบโลกครอบจักรวาลไว้ เป็นพละกำลังให้กับประเทศชาติบ้านเมืองด้วย เป็นพละกำลังให้กับสถาบันด้วย เป็นพละกำลังให้กับศาสนาด้วย อยากเห็นความปรองดองสามัคคี ไม่อยากเห็นการแตกแยกสามัคคีที่พูด อย่างนั้น